พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราโชวาทเนื่องในวันข้าราชการพลเรือน1 เมษายน พุทธศักราช 2556 ความว่า งานของแผ่นดินเป็นงานส่วนรวม มีผลกว้างขวาง เกี่ยวข้องกับบ้านเมืองและบุคคลทุกคนทุกฝ่าย เมื่อเป็นงานส่วนรวม และมีผลเกี่ยวข้องกับหมู่คนมาก ปัญหาข้อขัดแย้งต่างๆ อันเนื่องมาจากความคิดเห็นไม่ตรงกัน ก็ย่อมเกิดมีบ้าง เป็นปกติธรรมดาข้าราชการผู้ปฏิบัติงานของแผ่นดิน ตลอดจนทุกคนทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง จึงต้องมีใจที่หนักแน่น เปิดกว้างรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง แม้กระทั่งคำวิพากษ์วิจารณ์อย่างมีสติ ใช้ปัญญาและเหตุผล เป็นเครื่องปฏิบัติวินิจฉัย โดยถือว่าความคิดเห็นและคำวิพากษ์วิจารณ์นั้น คือการระดมสติปัญญาและประสบการณ์อันหลากหลายจากทุกคนทุกฝ่าย เพื่อประโยชน์แก่การปฏิบัติบริหารงาน และการแก้ไขปัญหาต่างๆให้งานทุกภาคส่วน ทุกด้านของแผ่นดินสำเร็จผล เป็นความเจริญมั่นคงแก่ประเทศชาติ และประชาชนอย่างแท้จริง วันข้าราชการพลเรือนมีจุดกำเนิดจากสำนักงานข้าราชการพลเรือน ได้นำเสนอเรื่องต่อคณะรัฐมนตรี ขอให้กำหนดวันที่ 1 เมษายนของทุกปี เป็นวันข้าราชการพลเรือน เพราะเป็นวันที่ตรงกับวันประกาศใช้พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนฉบับแรก คือวันที่ 1 เมษายน 2472 เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงวางรากฐานระเบียบข้าราชการพลเรือนทุกกระทรวงทบวงกรมให้อยู่ในมาตรฐานเดียวกันเมื่อคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบ สำนักงานข้าราชการพลเรือนจึงได้จัดวันงานข้าราชการพลเรือนขึ้น โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2523 เป็นต้นมา สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดงานข้าราชการพลเรือนนั้น เพื่อให้ประชาชนได้เข้าใจถึงบทบาทและหน้าที่ของข้าราชการในการเป็นผู้ให้บริการ เสียสละ อุทิศเวลาเพื่อประโยชน์ต่อส่วนรวม ให้ข้าราชการได้ตระหนักถึงเกียรติหน้าที่ความสามัคคี ความซื่อสัตย์ซึ่งเป็นคุณสมบัติของข้าราชการ อันจะเปลี่ยนภาพลักษณ์ทัศนคติของประชาชนที่มีต่อข้าราชการให้เป็นไปในทางที่ดีขึ้น รวมถึงเพื่อยกย่องส่งเสริมข้าราชการที่มีความประพฤติ ผลปฏิบัติงานดีเด่น เผยแพร่เกียรติคุณข้าราชการดีเด่นให้ปรากฏ อันจะช่วยสร้างขวัญและกำลังใจให้กับข้าราชการกระทำความดีสำหรับการจัดงานวันข้าราชการพลเรือนนั้น จะมีการจัดงานตามส่วนราชการต่างๆทั่วประเทศ เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูข้าราชการพลเรือนที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่น โดยในปีพุทธศักราช 2524 จัดให้มีโครงการคัดเลือกข้าราชการตัวอย่างที่ทำงานให้ประชาชนชื่นใจ ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นโครงการคัดเลือกข้าราชการพลเรือนดีเด่น โดยคัดเลือกข้าราชการพลเรือนดีเด่น ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2526 เป็นต้นมา และได้จัดพิธีมอบเกียรติบัตรแก่ข้าราชการดีเด่น ในงานวันข้าราชการพลเรือน ตลอดระยะเวลา 29 ปีที่ผ่านมา มีวิวัฒนาการในการคัดเลือกข้าราชการพลเรือนดีเด่น ในเรื่องคุณสมบัติ หลักเกณฑ์ วิธีการให้สอดคล้องกับความเป็นจริงอย่างต่อเนื่อง โดย 7 ปีหลังเป็นการปรับเปลี่ยนคุณสมบัติจำนวน จากผลการศึกษาการดำเนินการคัดเลือกข้าราชการพลเรือนดีเด่นของแต่ละปี ตามวัตถุประสงค์ของกิจกรรม ทั้งนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ จากคณะกรรมการการจัดงานวันข้าราชการพลเรือนมาดำเนินการอย่างต่อเนื่อง สำหรับการคัดเลือกข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2555 เพื่อจัดพิธีเชิดชูเกียรติในวันที่ 1 เมษายน 2556 ที่ผ่านมา ได้นำผลการศึกษาของปีที่ผ่านมา ประกอบการยกร่างคู่มือการคัดเลือก ผ่านการพิจารณาจากคณะอนุกรรมการคัดเลือกข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2555 ซึ่งจังหวัดชลบุรีมีราชการพลเรือนที่ถูกคัดเลือก 3 ท่านคือ 1. นางสุดารัตน์สิทธิประเสริฐ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะเชี่ยวชาญระดับ 9 โรงเรียนอนุบาลชลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขต 1 2. นางรุ่งทิวาพานิชสุโข ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขเชี่ยวชาญ สังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรี 3. พันตำรวจโทจิรโรจน์ โรจน์พานุพัฒน์ ตำแหน่งรองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรแสนสุข สังกัดตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี